เบล น้องหมูเด้งของโนเบล
เออโนเบลไม่เอาหมวกมา ลืมลืม
นางน่าจะหงุดหงิดที่แบบเล่นไม่ได้ทุกอันอะ
บางทีเราอยากเล่นอันนี้อ่ะ
เออ
ไปเล่นกัน
ไปดิ
แต่ไม่เอาอ่ะจะไปเจอของน่ากลัวน่ากลัวก่อน
โอ้อย่าร้องไห้นะจ๊ะ อุ๊ย
บ้านผีสิงอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยบ้านยักษ์โนเบลกลัวแน่นอน
มียักษ์ตื่นด้วยนะโนเบล
เออโนเบลอย่าไปทำโนเบลเคยอ่านนิทานเรื่องถั่วเขียวกับยักษ์ไหมต้นถั่วเขียวกับยักษ์อ่ะ ที่แจ็คมันเออใช่
เคยละ เคยดูละ
ใช่ตาแจ็คเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> ที่
ไอ้จำยักษ์
เฮ้ยเป็นไง เบลครับเบลครับ มามามา ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัววันนี้ฟังมันมันมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
จะไปเจอของน่ากลัวน่ากลัวก่อน
ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวลูกปะไป เออเขาหลับอยู่กลัวอะไรอ่ะแค่นี้ก็กลัวไปบ้านผีสิง โนเบลไปดูเก้าอี้ในนั้นดิ เนี่ยเห็นนิทานนั้นไหมเห็นนิทานเรื่องนั้นไหมเบล ยักษ์กับต้นถั่วเห็นป่ะ ไปไปด่านต่อถัดไปกัน โนเบลไดโนเสาร์อยู่ข้างใน พี่บีมันชอบสวนสนุกมากนะ โนเบลพร้อมไหมครับเข้าเมืองเอเลี่ยน เบลครับ พร้อมไหมครับเข้าเมืองเอเลี่ยน
พร้อมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนเบล เอเลี่ยนจับไปนะเบล
ต้องไปไหน
เดี๋ยว
โปรดรอสักครู่เขาบอกโปรดรอสักครู่
เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกพิภพ เพราะอุกกาบาตที่เราเก็บได้ในครั้งนี้ไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดา แต่มันคือไข่ของสิ่งมีชีวิตซึ่งมีกระบวนการการเจริญเติบโตที่เร็วมาก
มามามา
ขอให้ทุกท่าน โชคดี
เบลครับรีวิวเอเลี่ยนหน่อยครับเป็นไงบ้างนี่นี่โอ้ เป็นไงลูก กลัวเหรอ โนเบลเก่งมากโนเบลเก่งมาก ไปเราไป สั่นเหมือนกัน พี่ยังสั่นอยู่เลย หรือว่าเราเปลี่ยนไปเล่นม้าหมุน ต้องบอกว่าโดนบังคับเล่นนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไปข้างนอกกัน
โนเบลเหยียบคันเร่งเหรอ โนเบลเหยียบคันเร่งเหรอ
เหยียบไม่ถึง
โนเบล โอ้โห โนเบลเจอหิมะแล้ว หนาวไหมหนาวไหม โนเบลไปดูหิมะโรยลงมาแล้วน่ะไปดูเร็ว คอหดหมดแล้วพ่อ <laughs> ถึงพร้อมกัน เย้ <laughs> พี่สินโดบังคับ โนเบล bye bye อะบง bye bye หน่อย พี่สินเขาดูหน้าเครียดๆนะครับตัวแทนหมู่บ้านสุดๆ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำตาจะไหล มาดิ มาดิ จะอืม เบล เราจะลอบโจมตี โอ้โห
ไปแล้วพี่เบล
โอ้ย
เก่งในเปียก
ว้าว ว้าว หมดแล้ว เร็ว เดี๋ยวมันจะลงแล้วนะ โอ้เปียกหมดเลยเรือบัมรอบที่สามของโนเบล เบลจะขับไปชนใครเบลจะขับไปชนใครอ้าย
อันนี้น้องขอเล่นอีกได้ไหมอ่ะ
รอบสุดท้ายแล้วต้องไปด่านอื่นแล้วไปค่ะไปฝั่งนู้น ขับไปหา daddy โนเบลพายด้านนี้ด้วยสิลูก ทำไมไม่เข้าไปอ่ะ
จะไปเจอของน่ากลัวน่ากลัวก่อน
เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะ <laughs> ฉันกลัวเหรอโอ้โหนั่งเฮอริเคนมาแล้วกลัวอะไร ว้าวเออเย็นหน่อย
พอแล้วไม่เล่นแล้ว อันนี้เคยเล่นกับเพื่อนแล้วมั้งไวกิ้งด้วยอืมได้ เอเลี่ยนใช่ไหมเราเห็นเอเลี่ยนมันหายไปด้วย
เนี่ยเบลเห็นคิงคองป่ะ
ไม่รู้อยากดูตรงนี้